หนูจะทำกาแฟให้ป๊าป๊ากินค่ะ
เราก็จะเหมือนกับเอามือดันนิดนึงให้มันลงมาตรงกลางเท่ากัน แล้วก็
ป๊าป๊า
นะครับ อย่าเพิ่งออกฮะ <laughs> เดี๋ยวพอได้ละได้ละได้ละครับโอเค เสร็จแล้วเอาอันนี้วางแล้วหมุนนะครับหมุน หมุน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 นี้ครับหมุนทางเดียวกัน อ่ะลองใส่ดูครับ ใส่นี้นะ ถึงแล้ว อ่า แล้วก็ไหลเยอะๆกดลงมาครับ เอาขึ้นก่อนนะเอาขึ้นก่อนแล้วกดใหม่ เอาขึ้นใหม่นะเอาขึ้นก่อนนะเดี๋ยวกดใหม่
หมดแล้ว
ปิดดีๆนะ
ค่ะ
กาแฟให้ใครคะ
ป๊าป๊า